สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะมาพบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะในวิชาสุขศึกษานะคะชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องอารมณ์กับสุขภาพนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนเคยแสดงสีหน้าแบบไหนกันบ้าง เราทุกคนจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์ต่างๆนะคะในวันหนึ่งๆเนี่ยเราอาจจะแสดงทั้งอารมณ์รัก เกลียดโกรธหรือแม้แต่อารมณ์เหงา การแสดงออกทางอารมณ์ของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนะคะเช่นเมื่อมีความสุขบางคนก็อาจจะหัวเราะออกมานะคะบางคนก็อาจจะตะโกนกระโดดโลดเต้นแต่บางคนก็กลับร้องไห้เป็นต้นนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าอารมณ์ก่อนนะคะอารมณ์เนี่ยจะหมายถึงการแสดงออกของภาวะจิตใจที่ได้รับจากการกระทบหรือกระตุ้นให้เกิดมีการแสดงออกต่อสิ่งที่มากระตุ้นนะคะอารมณ์เนี่ยจะสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆเลยก็คือ 1. อารมณ์สุขนะคะคืออารมณ์ที่เกิดจากความสบายใจหรือได้รับสิ่งที่เราสมหวังสมปรารถนานะคะ 2. อารมณ์ทุกข์อารมณ์ทุกข์นี่ก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่สบายใจหรือสิ่งที่เราไม่สมหวังตามที่คาดหวังไว้ค่ะ จากภาพนักเรียนคิดว่าคนในภาพเหล่านี้มีอารมณ์แบบไหนคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะผู้ชายรู้สึกจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนโกรธใช่ไหมคะหรือสะใจนะคะส่วนขวามือภาพผู้หญิงก็จะเป็นอารมณ์ที่บ่งบอกถึงการมีความสุข หรืออารมณ์รักประมาณนั้นนะคะ ค่ะมาดูต่อเลยนะคะภาพซ้ายมือผู้ชายแสดงอารมณ์แบบไหนคะเป็นอารมณ์ที่มีเป็นไงคะตลก มีความสุขหรือตกใจใช่ไหมคะตาเนี่ยถลึงออกมาเลยใช่ไหมคะส่วนภาพเด็กผู้หญิงข้างบนเป็นไงคะอารมณ์จะรู้สึกว่าเขาร้องไห้ด้วยนะคะอารมณ์เศร้าเสียใจหรือทุกข์ใจนะคะภาพล่างสุดนะคะผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า อิจฉาริษยาหรืออาการที่แบบบ่งบอกถึงความไม่พอใจนั่นเองนะคะเด็กๆเคยมีอาการตามภาพเหล่านี้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูถึงสภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกนะคะสภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราในแต่ละวันนะคะจะมีทั้งอารมณ์ทางด้านบวกแล้วก็อารมณ์ทางด้านลบนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะครูจะมีอารมณ์ทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบมาให้เด็กๆลองดูนะคะเด็กๆดูทาง ในกราฟทางซ้ายมือก่อนนะคะ จะมีอารมณ์อะไรบ้างนะคะ มีอารมณ์ขำขัน ปลื้มปิติ เบิกบานใจ ยิ้ม ดีใจ สนุก ชื่นชม สุขสบายใจ อารมณ์เหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าอารมณ์ด้านบวกนั่นเองนะคะ เป็นอารมณ์ที่เด็กๆทุกคนอยากจะมีแล้วก็อยากจะเจอในแต่ละวันนะคะ เพื่อทำให้สุขภาพจิต สุขภาพกายของเราเนี่ย จะสมบูรณ์แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตดีด้วยนะคะ ส่วนอารมณ์ทางด้านขวามือนะคะ มีอารมณ์อะไรบ้างเราลองมาดูกันนะคะ มีอารมณ์โกรธ หงุดหงิด เครียด เกลียด เศร้าใจ ก้าวร้าว อิจฉาริษยา อารมณ์เหล่านี้นะคะ เป็นอารมณ์ทางด้านลบทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรา สภาพร่างกายของเราเนี่ยเกิดอารมณ์เหล่านี้ทางด้านลบแล้วจะทำให้จิตใจเรานี้หมกมุ่นแล้วก็หมองหม่นนะคะ ไม่มีความสุข จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยไม่ปกติและก็อาจจะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูถึงผลที่เกิดกับอารมณ์ในสภาวะทางบวกนะคะ อารมณ์ในแต่ละคนที่แสดงออกมานั้นนะคะ มีทั้งอารมณ์ที่เป็นผลดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รัก ชื่นชม ดีใจ สุขสบายนะคะ และอารมณ์ที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพก็เช่นโกรธ หงุดหงิด กลัว เกลียดนะคะ ซึ่งจะมีอารมณ์เหล่านี้น่าจะมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้น ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่ากระทบต่อสุขภาพด้านไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็คือผลที่มีต่อสุขภาพทางด้านบวกนะคะ ถ้าเป็นด้านบวกแล้วเนี่ย อารมณ์จะเป็นทางด้านบวกทั้งหมดก็คือ 1 ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง 2 ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากการเจ็บป่วยนะคะ สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นนะคะ สุขภาพจิตแจ่มใสร่าเริง และเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน ทุกๆคนก็อยากจะอยู่ใกล้ด้วยสำหรับคนที่มีอารมณ์ทางบวกนะคะ ต่อไปเรามาดูผลที่เกิดต่อสุขภาพทางด้านลบนะคะ อารมณ์ทางด้านลบเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ทางด้านลบแล้วเนี่ยร่างกายเราจะรู้สึกว่าอ่อนแอนะคะ เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย สุขภาพจิตก็จะเสื่อมนะคะ คนที่อารมณ์หมกมุ่นนะคะ เกลียดเกรี้ยวกราดอย่างเงี้ย อารมณ์ด้านลบเนี่ยก็จะไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้นะคะ อันนี้เป็นผลที่ส่งผลให้ถ้าเรามีอารมณ์ทางด้านลบเนี่ยจะส่งผลต่อร่างกาย ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมีวิธีการที่จะเสริมสร้างสภาวะอารมณ์ทางด้านบวกได้นะคะ เด็กๆลองดูนะ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ การที่สภาวะทางอารมณ์ด้านบวก ไม่ว่าจะเป็นความร่าเริง แจ่มใส ยิ้มง่าย จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วทำให้ผู้อื่นเนี่ยอยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้ามาคบ มาพูดด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรมีการทำจิตใจแล้วก็อารมณ์ให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ วิธีการทำจิตใจแล้วก็อารมณ์ให้เป็นทางบวกนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมองโลกในแง่ดี แล้วก็มองเรื่องให้เป็น ทุกเรื่องให้เป็นเรื่องที่สนุกนะคะ 2. หากิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความร่าเริงให้กับตนเอง อย่างเช่น พูดคุยกับเพื่อนในเรื่องสนุกสนุกหรือว่าอ่านหนังสือตลกบ้างนะคะ 3. สร้างความสนุกสนานกระตือรือร้นให้กับตนเอง เช่นทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ หรือทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์นะคะ 4. เมื่อเกิดความไม่สบายใจก็ให้หาวิธีที่จะผ่อนคลายนะคะ ก็เช่น ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์หรือพูดคุยกับเพื่อนบ้างนะคะ ทำงานอดิเรกที่ตนเองชอบอาจจะวาดรูประบายสี หรือฟังเพลงนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ย สงบสุขขึ้น แล้วก็ให้กำลังใจตนเองนะคะ 5นะคะพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งก็เช่นหมั่นพิจารณาเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าเรา มีอะไรที่ทำแล้วมันพลาดไปหรือเปล่าพิจารณาต้องนั่งพิจารณาให้รอบคอบนะคะ ฝึกสมาธิทำจิตใจให้สงบไม่หวั่นไหวได้ง่าย อันนี้คือเป็นการเสริมสร้างสภาวะอารมณ์ทางบวกง่ายๆที่เด็กสามารถจะลองนำไปปฏิบัติได้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะกับสุขภาพเด็กๆก็พอจะได้รับความรู้ไปบ้างแล้วนะคะว่าอารมณ์ของเราจะแบ่งออกได้เป็นทั้งทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะแล้วก็วิธีการที่จะทำให้สภาวะจิตใจนี่เป็นอารมณ์ทางด้านบวกทำยังไงบ้างคะสำหรับชั่วโมงนี้ท้ายชั่วโมงคุณครูก็จะมีการบ้านนะให้เด็กๆลองไปทำนะคะคือจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนนะคะคำตอบนะคะลงในสมุดนะคะโดยเด็กๆลอกโจทย์ด้วยนะคะจะมีทั้งหมด3ข้อนะคะข้อแรกนะคะเมื่อนักเรียนมีความสุขมักจะแสดงสีหน้าและอารมณ์อย่างไรเด็กๆก็ตอบมานะคะจะเป็นข้อความหรือจะแสดงวาดภาพเป็นสีหน้าประกอบมาก็ได้นะคะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ขั้นข้อนะคะ ให้เด็กๆลอกลงในสมุดแล้วก็ตอบมาแล้วก็ส่งคุณครูทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านและส่งคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ